เติม เมื่อไหร่ที่คิดว่าลูกสาวควรจะมีบัตรเครดิต
ผมว่าเขาต้องมีเงินเดือนอะ หาเงินเองได้ผมไม่อยากให้เขามีบัตรแล้วเหมือนอยู่ๆไปรูดเลี้ยงเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
ไปเลี้ยงเพื่อนเนาะ
คือสมมุตินะพี่ตอนนี้ให้เขาอาทิตย์ละ1,000ใช่ไหมถ้าเขาอยู่มหาลัยอาจจะให้อาทิตย์ละ 2,000 3,000 แล้วแต่ให้มากขึ้น
เดือนละ 15,000
เดือนละ 15,000ไม่เกิน
พอไหมเด็ก Gen Z เอา 15,000 พอ
จบมาทำงานไม่รู้ได้ 15,000 เปล่าพี่แต่ถ้าเขาจบมาเขาทำงานใช่ไหมผมก็ยังจะให้เขา
แล้วตอนนี้ ครับ
15,000 อยู่
อ๋อเป็นเอ็กซ์ต้า
เป็นเอ็กซ์ต้าแต่ไม่ให้บัตรเครดิตเดี๋ยวแม่งไปรูด100,000กูเป็นลม
เบี้ยเลี้ยง แต่ผมได้เห็นนะสังเกตอยู่หลายบ้านเลยนะ
อืม
เกิดบ้านคนจีนหรือบ้านอะไรเงี้ยเวลาที่ลูกทำงานได้
อืม
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาเอาเงินเดือนเขามาให้ถามว่าหัวอกเขาจะรู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
เอาไหมหรือให้เขาเก็บไว้
ผมจะคืนให้เขาแล้วก็ทบให้ด้วย
นี่
โชว์ป๋าโชว์ป๋า
โชว์ป๋าเลย ใจซื้อใจ
ใจซื้อใจ
ใจซื้อใจแล้วตอนนี้เห็นแววไหมครับว่า ลูกเราเนี่ยไปน่าจะไปในทางไหน
ผมคิดว่าน่าจะทางเหมือนผมอ่ะก็มาหลอกเงินผมเหมือนผมหลอกเงินแม่
<laughs> อ๋อแปลว่าเขาหัวไว
ก็หัวไวใช่
มีปูพื้นฐานเรื่องการลงทุนให้เขาฟังเรื่อยๆเรื่อยๆไหมครับ
เริ่มพี่เขาก็ชอบนะเพราะว่าเราก็บอกว่าจริงๆยูต้องรู้จักบริหารและคือมันอย่างนี้พี่
ครับ
ผมจะไม่ ส่งต่อทุกอย่างให้เขาในวันที่ผมตาย
อ่า อ่า
ผมต้องเริ่มทยอยให้เขาก่อนเพื่อดูว่าเขาบริหารจัดการยังไง
อ่า
เดี๋ยวมันทำไม่เป็นมันไม่เคยมีเงินอยู่ๆมันได้เงินเยอะแม่งตกใจมันใช้ไม่เป็นแม่งซีซัวใช้หายหมดพี่
อ่า ใช่ใช่ จริงนี่แปลว่าถ้าในอนาคตเขาเข้ามหาวิทยาลัยไปเนี่ย หนึ่งเรื่องที่คุณพ่อต้องปวดหัวเรื่องแฟน
ไม่ปวดหัว
ไม่ปวดหัวนะ ห่วงลูกไหมถ้าแบบ
ห่วงไม่ห่วง
พาเพื่อนผู้ชายมาบ้านได้ไหมในอนาคต
ได้พี่ไม่ให้มันพามามันพาไปที่อื่นพี่ก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
แล้วถ้าเขาขอไปต่างจังหวัดกับเพื่อนผู้ชายได้ไหม มีคิด
ไอ้เหี้ยก็ต้องให้อ่ะพี่
เข้าปีหนึ่งขอไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนผู้ชาย
สองคนเหรอ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไม่บอกสองคนถูกไหมเขาจะบอก
<laughs> ถ้ามันพูด 4คน 3คนนะ
ไปด้วยไหม
ผมจะถามว่าป๊าขับรถไปส่งได้เปล่าถ้าเขาพูดตรงๆว่าไปกัน2คนผมให้เขาไป
ให้เหรอ
ให้เพราะว่ามันพี่ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้นะ
พี่มันไม่จำเป็นพี่สมัยพี่มันต้องไปเกิดขึ้นต่างจังหวัดเหรอพี่พาไปที่ไหนครั้งแรก พี่พาไปต่างจังหวัดเลยเหรอไม่มีทางหรอกก็แถวบ้านนั่นแหละ
ไม่ ใช่ใช่ใช่เข้าใจวัยรุ่น
เอางี้พี่ มึงท้องกลับมากูยังไม่ปวดหัวเท่ามึงติดโรคกลับมาลูกนะเลี้ยงได้แต่ตัวพี่จะบังคับมันยังไง
อืม
มันมาบอกก็บุญแล้ว
เออจริงจริง
ใช่ป่ะมันไม่บอกมันแอบไปพี่รู้เหรอ